วัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ อันนี้ค่ะ ต่อจากเรื่องเมื่อกี้นะคะ ถ้าคุณได้ดูนะคะ ตั้งแต่ต้นนะคะ อันนี้ก็คือ การเงินของคุณนะคะ ดูสิ ยามคุณมีเงินนะ มีแต่คนวิ่งเข้าหาค่ะ นี่ค่ะ มีแต่คนแบบคิดการไกลนะคะ จะมายืมเงินทำธุรกิจ ทำนู่นทำนี่ มีแต่คนเนี่ยมาเยี่ยมเยียนเนี่ย แม่เนี่ย โอ้ เพื่อนฝูงเนี่ยนะ ดูนะ มาเนี่ยไม่ขาดสายเลย มาเยี่ยมเยียน ไม่ขาด ก็มาก็คือ ก็แค่แบบเลี้ยงไว้อะ คือแบบหว่านล้อมอะ ปะเลาะ จะมาขอเติมเต็ม เพราะมีแต่ดอกไม้ไง ก็มายืมตังค์อะ มาขอยืมตังค์ ก็เห็นชีวิตเราดีไง เนี่ยเห็นไหม คิดไง เขาคิดการไกลไง คิดมุมไกลไง โอ้ย มีตังค์นี่นะ เนี่ย แอบไปเยี่ยมซะหน่อยได้เนี่ย โอ้ เป็นไงมั่งเนี่ย เห็นไหมเนี่ย มาเยี่ยม ดูดิ ของฝาก เนี่ย เห็นไหม คือ อยากสร้างสัมพันธไมตรีในวันข้างหน้า ฉันก็จะได้ยืมตังค์เธอ อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คือ ตอนนี้นะคะ สิ่งที่เรา อันนี้ค่ะ ก็คือ เห็นไหม เนี่ย ตอนมีเงิน อันนี้ตอนเรามีเงินใช่ไหม เนี่ย คนมาเยี่ยม มีแต่คนคิดวางแผน จะมายืมเงินไปลงทุน ไปทำกิจ ลงทุนขายอะไรก็ไม่รู้อะ เนี่ย เกี่ยวกับการงานอะ คือจะมาขอยืมอะ จะไปทำทุนอะ เนี่ย โอ้โห เฉลิมฉลอง มีความสุข แฮปปี้ ดูดิ ยามมี เนี่ย ยามมีนะ เนี่ย ยามมี ตอนเนี่ย เนี่ยค่ะ ตอนเนี้ยค่ะ เดสมอเรนั่งเนี่ย นอนอยู่บนเตียงโลงคนเดียวเนี่ย เออ ไปทำบุญหน่อยก็ได้นะ ทำบุญลงศพอะไรก็ได้ เนี่ย เออ เป็นเตียงไม้ไง อยู่ในโบสถ์ใช่ไหม เออ ก็ทำบุญหน่อยก็ได้อะ เออ ทำบุญลงศพ ทำบุญอะไรก็ทำไป นั่นแหละ สิ่งดีๆก็ เวลาคิดใหม่ทำใหม่ สร้างใหม่ ทุกวันคือการเรียนรู้ เราก็จะได้รู้ไง ไม่มีใครหรอกที่จะไม่เรียนรู้หรือไม่เจ็บปวด ทุกสิ่งทุกอย่างคือการเรียนรู้ อ่ะ โอเค ก็ถ้ามีมิตรใหม่ก็ อยากได้มิตรแท้เราก็ต้องปฏิบัติยังไงอะ ให้เกิดมิตรแท้ ถ้าเราอยากได้มิตรเทียม เราจะไปปฏิบัติยังไง อ่ะ เราอยากได้มิตรแท้หรือมิตรเทียม อยู่ที่การปฏิบัติของเรา และนี่แหละค่ะ เทียมค่ะ ไม่มีแท้เลย ถ้าแท้เหรอ คุณไม่เจอสิ่งนี้แล้ว ทั้งที่คุณก็เคยมีใช่ไหม มิตรแท้ แต่คุณก็แทงเขายับ ก็อันนั้นแหละค่ะ อยู่ที่ตัวเรานั่นแหละ จะทำอย่างไร ผลผลิต ผลผลิตที่ได้ก็คือสิ่งที่เราลงทุนปลูกหรือสร้างหรือกระทำไว้นั่นเองค่ะ ปลูกอะไรนะ ยูคาลิปตัสก็ได้ต้นยูคาลิปตัส ปลูกถั่วลิสงก็ได้ถั่วลิสงใช่ไหม เอาแล้วทำไมปลูกถั่วเขียวแล้วเป็นถั่วงอกล่ะ อ้าว อุ้ย ตลกก็มา โอเคค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ไม่ขัดสน มีทรัพย์ใช้ทุกวัน บนโลกสมมุตินะคะ มีเงินใช้จ่ายทุกวัน โอเค อยากได้มิตรแท้หรือมิตรเทียมอยู่ที่เราปฏิบัติต่อผู้อื่นนะคะ โอเค 299 ค่ะ กรุณานะคะ โอเคค่ะ ไม่มีดวงของใครนะคะ ถ้าเผอิญเป็นดวงของคุณก็นั่นแหละ ตามเดิม 299 โอเค ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมรับฟัง